เสิร์ฟมาครับ รับมาสวยเลย3 เมตรกลางครับโอ้โหเนี่ยครับมีช่องให้ตีพอดีครับ
อืม
ชัชชุออนครับเข้ามาตี3 เมตรกลางลูกนี้ ยังคงเสิร์ฟต่อนะครับโรซามาเรีย แรกรับมาได้ครับจ่ายมา3 เมตรกลางตีลูกนี้โดนบล็อกแล้วก็ทัชบอลออกไปครับ
อืม
จังหวะเข้ามาตี3 เมตรกลางครับชัชชุอร โมกศรี บราซิลเสิร์ฟมาครับบอลแรกสวยเลย จ่ายมาแทรกหลังครับลูกนี้นี่ครับ มีจรัสพรวิ่งไหลหลังครับ เอาครับจะเสิร์ฟมา3 เมตรกลางตีโดนบล็อกเอาครับทัชบอล เลนเสิร์ฟกลับมาได้ครับไทย เสิร์ฟมา คนแรกรับมาครับจ่ายมาชัชชุอรหยอดยังไม่ลงแล้วครับผู้ตัดสิน
โอ้
ให้เป็นคะแนนของไทยนะครับชัชชุอรครับเสิร์ฟ รับขึ้นมาได้ จ่ายมาโรซ่ามาเรียครับเอาครับเซตบล็อกได้ แล้วสวนมาออกนะครับลูกนี้ โดนบล็อกของบราซิลครับเสิร์ฟครับชัชชุอร โอ้โหเอสเลยครับลูกนี้
อื้อฮือ
นี่ครับเสิร์ฟมาแล้วบอลเนี่ยกำลังจะถึงมาร่าแล้วมุดตกพอดีครับ กาบี้เสิร์ฟครับ รับมาลูกนี้วนแล้วตีมาชัชชุอรยังได้นะครับไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับ ชัชชุอรเนี่ยตีมุม โรซามาเรียเสิร์ฟมา คนแรกรับมาได้ครับจ่ายมา3 เมตรกลางลูกนี้รับแล้วบอล ได้ไหมครับไม่ได้แล้วครับโรซามาเรียรับแล้วบอลมันออกนอกป้ายโฆษณาไปเลยครับลูกนี้มีธนชา
โอ้ ค่ะ
รับมาลูกนี้จ่ายบอลเร็วมาดันมาเลยครับลูกนี้แล้วก็เป็นชัชชุอรครับตีได้ครับลูกนี้ ได้บล็อกเดียวๆนะครับจังหวะที่จ่ายมาให้ เสิร์ฟครับบราซิล จ่ายมา3 เมตรลูกนี้ตีได้ครับชัชชุอร โมกศรีครับ
โอ้ลูกนี้ทำได้ดีเลยค่ะ สูงไปหน่อยค่ะ
แรกดีครับจ่ายมาบีหลังลูกนี้ครับวนมาตีข้างในครับชัชชุอร โมกศรีเซตข้ามมาก่อน จ่ายมาบอลเร็วอีกทียังได้อยู่ครับไทย ยกมาแล้วตีลูกนี้ลงครับ
อืม
3 เมตรกลางครับจังหวะ
โอ้
ที่ได้ 20-16 ครับ เสิร์ฟมา รับขึ้นมาลูกนี้แล้วตีเอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับทัชบอลนะครับลูกนี้
โอ้แต่ทัช อืม